สวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรี ณรัฐพงศ์ พรหมมีนะครับ จะขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ในฐานะที่ผมเองมีความตั้งใจที่จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองพรรคประชาชนจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็คืออำเภอบ้านด่านลานหอย แล้วก็อำเภอคีรีมาศและอำเภอกงไกรลาศบางส่วนนะครับ เบื้องต้นขออนุญาตแนะนำพื้นเพตัวเองนะครับ ผมเองก็เป็นคนลานหอย คนบ้านด่านลานหอยนะครับ คุณพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ คุณคุณแม่ก็เป็นเกษตรกรนะครับ ก็มีพื้นเพอยู่ในหมู่สี่บ้านหนองกวาง ตำบลลานหอยนะครับ ส่วนด้านการศึกษานะครับ ผมเองก็เริ่มเรียนที่โรงเรียนประถม โรงเรียนบ้านลานหอยนะครับ แล้วก็ไปเรียนโรงเรียนมัธยมต้นนะครับ ที่โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยานะครับ แล้วก็มัธยมปลายม สี่ ม ห้า ที่โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมครับ จากนั้นก็เข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารในระดับที่ว่าสองปีนะครับ จากโรงเรียนเตรียมทหารสองปีก็เข้าต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจที่สามพรานอีกสี่ปีนะครับ จบมาก็จบปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ จากนั้นก็มาเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ในสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับ ในด้านการทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ จากนั้นก็ไปเรียนต่อภาษาอังกฤษนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับที่ Rabba College นะครับที่เมืองเลสเตอร์นะครับแล้วก็มีไปอบรมนะครับ อบรมทางด้านการโรงแรมหรือการบริหารโรงแรมนะครับ เนื่องจากภายหลังได้มาทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ด้านโรงแรมนะครับ ที่วิไลดุสิตธานีนะครับ ส่วนประสบการณ์การทำงานนะครับ หลังจากจบที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็รับราชการที่สน.วัดพญาไกรนะครับ เป็นพนักงานสอบสวนนะครับ จากนั้นก็ไปเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่พัทยานะครับ แล้วก็ไปเป็นเขาเรียกนายตำรวจติดตามรองอธิบดีกรมตำรวจสมัยนั้นนะครับพลตำรวจพลตำรวจเอกชุมพลอัตศาสตร์นะครับ จากนั้นก็ได้เข้าไปเป็นนายตำรวจติดตามของท่านศาสตราจารย์ดรปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ขยับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ไปเป็นรองนายกอีกหนึ่งปี รวมก็มีประสบการณ์ในด้านเป็นเลขาส่วนตัวหรือนายตำรวจติดตามรัฐมนตรีและรองนายกอยู่อีกสี่ปีนะครับ ก่อนที่จะลาออกจากราชการนะครับ มาทำธุรกิจนะครับ ก็มาทำธุรกิจในด้านเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ผมมีบริษัทก่อสร้างมีโรงแรมอพาร์ตเมนต์แล้วก็ทำบริษัททางด้านบันเทิงนะครับทำทำด้านเพลงวงการเพลงมีค่ายเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำธุรกิจมาประมาณ ยี่สิบ ปีฮะจนได้รางวัลระดับประเทศก็คือรางวัลบุคคลตัวอย่างภาคธุรกิจท่องเที่ยวและสันทนาการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต่อมาในปี หกสิบแปด ก็ ทางลูกชายเรียนจบมาแล้วก็แต่งงานมีความ พร้อมคือดูแลธุรกิจแทนแล้ว ผมเองก็อยากทำตามความฝันที่เคยได้ฝันไว้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับ ก็คืออยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดคือที่อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ เพราะว่าอำเภอบ้านด่านลานหอยเราเนี่ยปัญหาหลักๆของอำเภอเราก็คือในเรื่อง น้ำนะครับลานหอยเป็นอำเภอหนึ่งในสุโขทัย ในจำนวนประมาณสองหรือสามอำเภอฮะที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ ก็คือมี ทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงลานหอยแล้วก็คีรีมาศบางส่วนที่ประสบภัยแล้งนะครับแต่ลานหอยเนี่ยเป็นอำเภอเดียวที่ประสบภัยแล้งทั้งปีนะครับการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอของเรายังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งหรือแก้ปัญหาในเรื่องน้ำทั้งน้ำใช้เพื่อการเกษตรแล้วก็น้ำดื่มนะครับในพื้นที่ยังขาดแคลนอย่างมากนะครับผมเองก็มีความฝันตั้งแต่วัยเด็กแล้วว่าวันหนึ่งเมื่อเราพร้อมแล้วจะกลับมาพัฒนาบ้านเรานะครับ คือวันนี้เมื่อผมมีความพร้อมแล้วผมก็ได้กลับมานะครับผมเองได้กลับมาในนามของพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ลงพื้นที่นะฮะพบพี่น้องเก็บข้อมูลสิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการทำงานด้านการเมืองแล้วก็ในการพัฒนาพื้นที่นะครับก็ทำมาตั้งแต่เดือนกุมภาครับถึงวันนี้ก็ครบห้าเดือนเต็มแล้วนะครับ ก็มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาพื้นที่เราอย่างจริงจังณตอนนี้ผมได้อุทิศตนทุกเวลานะครับเพื่อทำในสิ่งนี้นะครับ ก็ ขอฝาก ท่านกรรมการนะครับช่วยพิจารณาให้ผมได้มีโอกาสที่จะ ทำตามความฝันพัฒนาพื้นที่พัฒนาอำเภอของเรานะครับให้ เขาเรียกว่ามีน้ำกินน้ำใช้อย่างยั่งยืนแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดีขึ้นในโอกาสต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ